โอเค คันนี้เป็น MINI Countryman ปี 2017 นะคะ เป็นรถมือเดียว เลขไมล์ประมาณ100,000 สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดคือ สภาพรถยังดูเรียบร้อย สีตัวรถยังดูเงา ไม่ได้ดูโทรม ถ้าไม่บอกปีหลายคนอาจไม่คิดว่าเป็นรถอายุหลายปีแล้ว รุ่นนี้เป็นเครื่อง 1.5 ขับ 2 เวลาขับจะให้ feel ที่ต่างจากรถตลาดทั่วไป พวงมาลัยค่อนข้างไว รถไม่ใหญ่ แต่ให้ความรู้สึกแน่น คนที่ชอบรถที่ขับแล้วรู้สึกมี character จะเข้าใจ feel ของ MINI ได้ไม่ยากเลย โอเค มาดูด้านในกันบ้าง ภายในยังเป็นดีไซน์เอกลักษณ์ของ MINI คอนโซลทรงกลมๆ อุปกรณ์ใช้งานหลักมีครบ พวงมาลัย multifunction เบาะหลังนั่งได้จริง ไม่ได้อึดอัด แล้วก็แอร์ไปถึงด้านหลัง แต่คันนี้ก็มีจุดที่ต้องคิดก่อนเหมือนกันนะคะ MINI เป็นรถยุโรป ค่า service และค่าดูแลจะสูงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปพอสมควร ถ้าใครไม่เคยใช้รถยุโรปมาก่อน ควรเผื่อค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไว้ จะได้ใช้งานยาวๆ แบบไม่กดดัน โอเค มาที่เรื่องราคา คันนี้ตั้งไว้ประมาณ 529,000 บาท ถ้ามองในแง่สไตล์กับ feel การขับ ถือว่าเหมาะกับคนที่อยากได้รถใช้ทุกวัน แต่ไม่อยากได้รถที่หน้าตาเหมือนคนอื่น MINI คันนี้บุคลิกชัดเจนมากค่ะ โอเค คันนี้เป็น Toyota Vios รุ่น 1.5 Executive ปี 2016 นะคะ เป็นรุ่นพิเศษจากโรงงาน รถมือเดียว เจ้าของซื้อเงินสดมาใช้เอง จุดที่หลายคนมองหาคันนี้คือ เป็นรถที่ใช้งานง่าย ดูแลง่าย แล้วก็ยังได้ออปชั่นมากกว่ารุ่นปกติ รุ่น Executive จะต่างจาก Vios ทั่วไปพอสมควร ทั้งสีขาวมุกจากโรงงาน แล้วก็ชุดแต่งรอบคัน ทำให้หน้าตาดูสปอร์ตขึ้น ไม่ได้ดูเป็นรถบ้านธรรมดา โอเค เรื่องการใช้งาน เครื่อง 1.5 ตัวนี้เป็นเครื่องรุ่นใหม่ เกียร์เป็นอัตโนมัติแบบ 7 สปีด ขับในเมืองง่าย ออกต่างจังหวัดก็สบาย เป็นสไตล์รถที่ขึ้นมาขับแล้วไม่ต้องปรับตัวเยอะ ภายในได้เบาะหนังแท้จากโรงงาน มีจอเครื่องเสียงของ Toyota พร้อมกล้องถอย รถคันนี้ยังมีประวัติเข้าศูนย์ตลอด แล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งถึงกลางปี ตรงนี้ช่วยให้คนใช้ต่อสบายใจขึ้นเยอะ จุดที่ Vios ได้เปรียบชัดๆ คือ ค่าดูแลไม่แรง อะไหล่หาง่าย เหมาะกับคนที่อยากได้รถใช้งานทุกวัน ไม่อยากกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายระยะยาว โอเค มาที่เรื่องราคา คันนี้ตั้งไว้ที่ประมาณ 269,000 บาท ถ้ามองในแง่ความคุ้มค่า รุ่น Executive จะได้ออปชั่นมากกว่ารุ่นปกติ เหมาะกับคนที่อยากได้ Vios แต่ไม่อยากได้แบบพื้นๆ ค่ะ โอเค คันนี้เป็น BMW X3 เครื่องดีเซลนะคะ เป็นรถเจ้าของเดียว ถอยป้ายแดงมาใช้เอง จุดที่ทำให้คันนี้น่าสนใจตั้งแต่แรกคือ สีตัวรถยังเป็นสีเดิมจากศูนย์ทุกชิ้น ไม่มีประวัติชน และไม่เคยเข้าอู่สี รถคันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ตลอด เช็คระยะตรงทุกครั้ง สภาพโดยรวมจะให้ความรู้สึกว่าเจ้าของดูแลค่อนข้างละเอียด ใครที่กังวลเรื่องประวัติรถ คันนี้ถือว่าตัดความเสี่ยงไปได้เยอะ โอเค ในแง่การใช้งาน X3 เครื่องดีเซลจะได้ feel ขับที่แน่น แรงมาต่อเนื่อง เหมาะกับทั้งขับในเมืองและเดินทางไกล เป็นรถที่ขึ้นมาขับแล้วให้ความรู้สึกมั่นใจ ตามสไตล์ BMW ออปชั่นหลักๆ มีครบ ทั้งระบบช่วยจอด กล้องถอย หลังคากระจกซันรูฟ แล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้า เป็นรถที่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้สบาย จุดที่ต้องคิดก่อนตัดสินใจคือ รถยุโรปเครื่องดีเซล ถึงจะประหยัดน้ำมัน แต่ค่าดูแลจะสูงกว่ารถตลาด ถ้าใครเคยใช้ BMW มาก่อนจะเข้าใจตรงนี้ดี โอเค มาที่เรื่องราคา คันนี้ตั้งไว้ที่ 1,390,000 บาท รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถ แปะไว้ใต้คลิปแล้ว ใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลต่อได้เลยค่ะ โอเค คันสุดท้ายของคลิปนี้เป็น Mercedes-Benz C200 AMG Coupe ปี 2019 นะคะ รถมือเดียว ออกศูนย์ธนบุรีพาณิชย์ เลขไมล์ประมาณ 30,000 กิโลเมตร จุดที่เห็นชัดมากคือ สภาพรถยังใหม่ เจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างละเอียดค่ะ รุ่นนี้เป็นทรงคูเป้ เส้นสายรถจะดูสปอร์ตตั้งแต่แรกเห็น ได้ part AMG รอบคัน feel โดยรวมจะต่างจาก C-Class รุ่นปกติพอสมควรค่ะ เหมาะกับคนที่อยากได้รถยุโรปที่ยังดูทันสมัยไม่เชย ภายในให้ feel หรูแบบ Mercedes มีไฟ Ambient Light ปรับได้หลายสี หลังคา Panoramic Sunroof เครื่องเสียง Burmester แล้วก็ระบบ MBUX ที่รองรับ Apple CarPlay เป็นรถที่ขึ้นมาขับแล้วรู้สึกถึงความพรีเมียมทันทีค่ะ จุดที่ทำให้คันนี้น่าสนใจคือ รถไม่เคยทำสี ไม่เคยชนหนัก มีการการันตีสภาพชัดเจน ใครที่กังวลเรื่องประวัติรถ คันนี้ถือว่าตัดความเสี่ยงไปได้เยอะมากค่ะ โอเค มาที่เรื่องราคา คันนี้ตั้งไว้ที่ประมาณ 1,539,000 บาท รายละเอียดทั้งหมดของรถ แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ โอเค ก็ครบทั้งคันสุดท้ายแล้วนะคะ รถทั้งคลิปนี้จะเห็นว่าแต่ละคันมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน ไม่มีคันไหนดีที่สุดสำหรับทุกคน แต่อยู่ที่ว่าแบบไหนเหมาะกับการใช้งานของเราค่ะ ถ้าใครกำลังมองรถมือสอง แนะนำให้ดูหลาย ๆ คัน เช็คประวัติให้ละเอียด และอย่าโอนมัดจำถ้ายังไม่ได้เห็นรถจริงด้วยตัวเอง ช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางนำข้อมูลมาให้พิจารณาเท่านั้น การตัดสินใจขึ้นอยู่กับผู้ชมเองค่ะ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ